อัตตาหิอัตโนนาโถตนจงเป็นที่พึ่งแห่งตน Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามา นั่งทักทายกันเข้ามา ทำความรู้จักกันกับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ผม Nakarin มีดหมอต้องบอกว่านะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดี เมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดไป เมื่อเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าให้เข้ามากดกระดิ่งนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ อ่าก็เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะเป็น หลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ มาให้ท่านได้รับชมแล้วก็ที่ วางไว้นะครับนะเป็นมีดชายธงนะ ก็คือวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะ ก็ตั้งแต่ต้นนะครับก็ทุกครั้งนะในการที่จะ เอ่อ เข้ามานะครับนะเลือกเช่าหานะครับบูชานะเกี่ยวกับวัตถุมงคลต่างๆก็ต้อง อาตามที่ผมได้ นะครับขึ้นต้นเอาไว้นะครับนะอัตตาหิอัตโนนาโถตนจงเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้นก็หมายความว่า ก่อนที่เราจะสะสมนะครับนะ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็น วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ ให้ท่านเป็นเขาเรียกว่า ผู้ที่มีความรู้นะครับนะ ก็คือรู้ก่อนนะก็ไม่อยากให้ต้องไป เชื่อใครนะครับอยากให้เชื่อมั่นในตนเองนะ ก่อนที่จะเช่าหาบูชานะครับก็อยากให้ ทุกท่านนั้น ดูพินิจพิจารณานะครับนะด้วยตนเองให้ แน่ใจนะไม่ว่ามีดแต่ละเล่มว่ากันง่ายนะครับนะ อย่าไป คาดหวังอย่าไป หวังว่าคนอื่นนั้นจะเห็นเหมือนท่านจะคิดเหมือนท่านจะทำเหมือนท่านอะไรต่างๆพวกนี้ก็ ผมว่า ไปไม่ควรที่จะต้องไป คาดหวังนะครับกับคนอื่นมากว่ากันง่ายนะ เป็นอันว่านะครับ ก่อนเช่าหาบูชาเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านนั้น ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับนะให้มั่นใจซะก่อนนะ เพราะนั้น การที่เราจะ เลือกเช่าหาบูชานะครับนะมีดแต่ละเล่มหรือว่าวัตถุมงคลแต่ละชิ้นนะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็น ใช้เงินใช้ทองนะครับนะค่อนข้างที่จะมากต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เอาละครับวันนี้นะครับก็อยากจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะวัดหนองสีนวลนะ เป็นมีดปากกานะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้นะ ที่ ไม่ค่อยจะได้เจอได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับต้องต้องเรียนอย่างนั้นนะ เป็น มีดที่เรียกว่าหาได้ยากนะครับนะพูดถึงหลวงพ่อลุ่งนี่ก็ เป็นพระอริยสงฆ์นะครับที่ อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรียกว่าไม่ได้เป็นสองรองใครว่ากันง่ายนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นท่านเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะครับในการสร้างมีดตีมีดขึ้นมาก่อนใครๆก่อนหลวงพ่อเดิมอีกว่ากันง่ายนะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านสร้างมีดขึ้นมาก็ในปีพศสองพันเขาเรียกว่า สี่ร้อยห้าสิบนะครับเป็นต้นมานะแต่หลวงพ่อลุ่งนั้นคือตีก่อนนั้นนะครับนะใช้สร้างมีดมาก่อนก่อนหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะครับ เอาละครับลองมาดูนะครับนะ อ่านี่นะก็ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในก็ ลองมาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ เป็นมีดยุคต้นๆนะครับของท่านนะของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลต้อง ต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะ อ่านี่เรียกว่ามี ความเก่านะครับนะความงดงามมากๆเลยนะ มีแหมนะครับนะแหมที่รัดเนี่ยเป็นหวายทั้งหมดสี่ ป้องด้วยกันนะ อ่านะครับสี่ข้อด้วยกันนี่ต้องอย่างนี้นะ พูดถึงหวายก็เรียกว่าเก่ามากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่ครับนะ ทั้งเล่มนะครับทั้งเล่มมีดเล่มนี้นะทั้งฝักและด้ามนี้จะเป็นไม้คูณนะครับนะเฉพาะใบอยู่ที่ สองจุดห้า รวมด้ามฝัก ห้า นิ้วนะเป็นมีดปากกา นะครับนะที่ หากันได้ยากเลยทีเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับก็จะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ความ คมชัดลึกนะครับนี่จะให้ดูเรื่องหวายจริงๆนะเอาล่ะพอดูเรื่องภายนอกแล้วเราก็ลองมาดูในส่วนของภายในนะครับนะ มาดูในส่วนของภายในนี่นะครับก็ เป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะ ใบมีดจะออกเป็นสีขาวนะครับนะแต่ไม่ใช่สเตนเลสนะครับนะ เป็นเหล็กเหมือนกับ ปีกเครื่องบินนะ นะครับที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดนะครับนะ ที่ฝังตะกรุดนะเป็นตะกรุดโทนนะครับขนาดใหญ่นะเป็นตะกรุดโทนขนาดใหญ่นี่นะ เรียกว่า เป็นมีดที่ หาพบเจอได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่นะครับนะแนวเซาะร่องเลือดก็ นะ มีความปราณีตมากเลยนะครับนะ อ่านี่คือลักษณะที่เขาเรียกว่า มีดหลวงพ่อรุ่งเขาเรียกว่า พันแท้นะครับนะ คือตัวจริงเสียงจริงว่ากันง่ายนะ แนวเซาะร่องเนี่ยก็จะบ่งบอกการเซาะด้วยมือนะครับนะ การเซาะด้วยมือนี่นะ นี่นะครับหลักๆก็ ในการทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการที่จะ เอามีดนะครับนะสิ่งที่ ผมมีอยู่นะครับนะ ต้องการมาให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะครับนะ อ่านี่พอเรา ดึงนะครับนะก็คือใบมีดออกมาแล้วก็ ดูในส่วนของภายในของฝักนะครับนะเมื่อสักครู่นี้ เราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะก็ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้น เก่ายิ่งกว่านะเก่ายิ่งกว่าต้องอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะ เอาละนะครับพอเราดูในส่วนของฝักไปแล้วก็ ลองมาไล่ดูนะครับในส่วนของ อภายในนะครับนะส่วนของใบมีดเล่มนี้ก็ นะสันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนามากๆเลยนะ อ่าแล้วก็ ท่านลองชมดูนะครับนะลองชมดูนี่ก็ นะ เรียกว่า เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะดูได้ยากเลยทีเดียวต้องอย่างนี้เลยนะ อ่าครับงดงามมากนะครับงดงามมากนะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ อันนี้ซูมสุดแล้วนะครับซูมสุดนะ อ่า ต้องการให้ท่านได้เห็นความใช่ต้องการให้ท่านได้เห็นความเป็นจริงว่ากันง่ายนะ อ่าก็ไม่ อ่า อยากจะบอกว่ามีดแต่ละเล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะก็อยากให้ท่านนั้น ลองเข้ามาก็คือสัมผัสด้วยตาของท่านเองนะ อ่านะครับเพียงแต่ว่าดูแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร อ่าผมต้องการให้ท่านเนี่ยโทรเข้ามาพูดคุยนะครับนะโทรเข้ามา อ่าเขาเรียกว่าสนทนากันเอางี้ดีกว่านะ อ่าติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆก็ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ก็ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะ อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ ผมได้มีโอกาสนะครับเข้ามา นั่งทำคลิปนะครับนะทำวิดีโอนะก็ผมเองก็ว่างไม่ได้นะครับนะถ้าว่างก็ อยากจะ เขาเรียกว่าทำคลิปนะครับนะ ให้ท่านได้รับชมนะ หลักๆเลยก็ที่มา นั่งทำมานั่งพูดนะครับก็ไม่ได้ มีอะไรเยอะนะครับนะวัตถุประสงค์ก็ต้องการที่จะนำเอา เครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับมา เรียกว่าทำการเผยแพร่นะ มาทำการเผยแพร่ให้ เขาเรียกว่าพี่น้องนะครับนะ ของเราได้รับชมกันได้เห็นกันนะเพราะว่ามีดของแต่ละครูบาอาจารย์นั้น มีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรนะก็อยากจะ ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับให้ท่านทุกท่านได้ทราบว่ากันง่ายนะ โดยเฉพาะก็คือมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลก็ เรียกว่าเป็นมีดที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะเฉพาะใบ มีความยาวอยู่ที่ สองจุดห้า เท่านั้นนะครับนะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ห้า นิ้วเป๊ะเลยนะครับเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับก็ ที่สำคัญนะครับไม้ ทั้งฝักและด้ามนะครับจะเป็นไม้คูนนะ อ่าก็คนสมัยก่อนจะ นิยมกันนะครับนะจะนิยมกันนะ นี่ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับนะพูดถึงไม้คูนก็ เรียกว่าเป็น ไม้ทนสิทธิ์นะครับเป็นไม้ทนสิทธิ์ที่ เรียกว่าหาได้ยากนะ คนสมัยก่อนจะนิยมนะครับนะจะนิยมมา ใช้เขาเรียกว่าทำด้ามมีดมั่งทำฝักมีดมั่งอะไรประมาณนี้นะ หรือจะเป็น ไม้ที่ ทางวัดหลวงพ่อนะครับนะที่ท่านได้สร้าง อุโบสถก็ดีน่าจะเป็นเสาเป็นจัวเป็น อะไรต่างๆนะครับไม้ที่รื้อเป็นไม้เก่า อุโบสถเนี่ยหลวงพ่อจะไม่ได้ทิ้งเลยนะครับนะ ต้องการเอามาสร้างเป็น มีดนะครับนะเป็นฝักมีดเป็นด้ามมีดอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็เนื่องจากว่าเป็น พระอุโบสถนี่สมัยก่อนก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะ อ่า โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันถ้าเราไปก็จะ เห็นนะครับนะจะเห็น ศาลากลางน้ำอยู่ที่หนองสีนวลนะ วัดหลวงพ่อลุ่งนะครับนะก็จะ ยังเห็นอยู่นะครับนั่นแหละครับสมัยก่อนท่านจะอาศัย ตรงนั้นก็คือโบสถ์นะเป็นพระโบสถนะครับเพื่อที่จะทำ ทำสังฆกรรมนะ เช่นจะทำบุญอาจจะสวดมนต์ไหว้พระนะ โดยเฉพาะวันพระใหญ่ๆนี่ก็จะไปทำปาฏิโมกข์นะครับนะ อยู่ในศาลากลางน้ำนะสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะสมัยผมบวชเป็นเณรนี่ก็ จะเห็นนะคือในยุคนั้นไม่ค่อยมีโบสถ์นะครับนะ นอกจากจะในเมืองใหญ่ๆนะแต่ถ้าตามบ้านนอกเนี่ยจะไม่ได้มีโบสถ์นะครับจะเป็นศาลากลางน้ำซะมากกว่านะ ก็จะอาศัยตรงนั้นนะครับ ทำ กิจกรรมเขาเรียกว่าแทนโบสถ์ว่ากันง่ายนะ นี่เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับของ มีดเล่มนี้นะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนะเป็นมีดยุคต้นๆของท่านนะ มีความ เขาเรียกว่าปราณีตที่สำคัญนั้นศิลปะก็จะไม่ได้ เหมือนใครนะครับนะ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ หาชมกันได้ยากนะครับนะ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นนะครับนะ ก็คือ ก่อนที่เราจะเช่าหาบูชานั้นนะครับนะอย่าไปฝาก ความหวังไว้กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับนะเราต้องมีความรู้เราต้องมีความมั่นใจ นะ ในการที่จะเลือกเช่าหาบูชานะครับนะก่อนเช่าหาบูชาท่านต้อง ควรศึกษานะครับนะหาความรู้ นะเกี่ยวกับ วัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของแต่ละ เกจิว่ากันง่ายนะ ก็ฝากตรงนี้เอาไว้นะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่สิบสี่นะว่า สิบห้านะครับกับศูนย์ห้าวินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับให้ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับเมื่อท่านชมท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะ ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกใน ทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ